เฮ้ยอย่ามาชนเราเฮ้ย มึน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  เราจะมาเล่นไงโหมดความเร็วกันฮะวันนี้ ฮารินเวอร์ เลเจนดา ลักกี้ซี จุกจ้า คิลเลอร์ มาฮะแดดแมปจูราสสิกครับผม แมปไดโนเสาร์อารีนา พบกับน้อง หมูแฮมหมูหวานดีกว่า หมูหวานจะเริ่มในสามสองหนึ่งไป ไปก่อนแล้วจ้าไปก่อนแล้วจ้า ใครตามมาวะ โอ้โหจุกจัดจัดอือหืออือหืออือหือเก็บทุกมุมเก็บทุกมุมฮะจุดนี้เทอร์โบไปแล้วจ้า อย่าชนอย่าชนท่องไว้อย่าชน ยังได้อยู่ฮะยังได้อืชนไปนิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหใครไดโนเสาร์โอ้โหแย่จัดจัดแย่จัดจัด อย่าอย่าอืยังนำอยู่ฮะ ยังได้อยู่ฮะอย่าอย่าตกราง เคยตกรางมาแล้วรอบเคยตกรางมาแล้วรอบตรงไปแล้วฮะตรงไปอืยังยาวๆยาวๆไปฮะยาวๆไปฮะยาวๆไปฮะยังนำนำโด่งนำดุยดุยดุยโด่งครับเลี้ยวขวาฮะอุ้ยชนไปหนึ่งที ชนไปหนึ่งทียังได้อยู่ฮะยังตามมาติดติดมีคนตามมาติดติดอือหืออือหือไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ตรงตรงจัดจัดตรงจัดจัด ขอเทอร์โบหน่อยเทอร์โบขอบคุณครับผมอย่าชนอย่าชนอือเก็บของไว้เก็บ ตรงตรงฮะอือ ตรงนี้เป็นทางอัตโนมัตินะฮะ ตรงนี้ตรงนี้เราต้องควบคุมเองฮะ เก็บเทอร์โบเทอร์โบได้นะเทอร์โบได้นะ drift หน่อย drift เก็บเทอร์โบอย่าชนอย่าชน ยังได้อยู่ฮะรอบสุดท้ายแล้ว ขวานี่อือแจ่มจัดจัดแจ่มจัดจัดยังทิ้งห่างอยู่ฮะ ยังอยู่อุ้ยตรงนี้ลืมไปเลยว่ามันมี ทางลัดโอ้น่าจะลัด เก็บทุกมุมเก็บทุก ชนอีกแหละอหย่างวะ อ๋อมันมีถ้ำไดโนเสาร์ข้างๆนี่ อืมพลาดได้พลาดได้ยังไรอืม อย่าอย่าชนอย่าชนเก็บขอบไม่ไม่ไม่มีคำว่าชนไข่เลย เออ เออ ไม่ โอ้ my god โอ้ my god มันแซงไปแล้วมันแซงกลับแซงมาแซงกลับไม่โกงไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปไปแล้วจ้าไปแล้วไปฟู ไปก่อนแล้วจ้า จังหวะนี้เลี้ยวขวาฮะคุณผู้ชมฮะ ไปไปกับผมฮะเลี้ยวขวาเฮ้ย เฮ้ย ชนไปหนึ่งทีชนไปสองทีชนไปสามที ไม่ชนบ้างได้ไหมเนี่ย มันมีคนตามมาฮะคุณผู้ชม โอ้ยจะตามเข้ามา ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า อย่าอย่ามาตามติดชีวิตเราอย่าอย่าทิ้งลักลักษณะ ทิ้งทิ้งห่างไว้ฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเทอร์โบเทอร์โบจุดนี้โอ้โหเกือบโดนแซงที่หนึ่งเย่ สถิติใหม่ด้วยครับผม รีบไปหกสิบครั้ง แจ่มจัดจัด ชัยชนะต้องเป็นหมูหวานของเรา ยินดีด้วย ฟังเสียงกดไลค์กันฮะ อ้าวมันไม่แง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 ่แล้วทุกทีมันไลค์แล้วมันเสียงแง่แง่ อีกอีกสักตานะฮะอีกสักตาฮะ กำลังเพลิน เริ่มเลยอย่าไปรีรอรอรี map อะไรวะเนี่ย map forest อุ้ย map นี้ยากอ่ะ ไม่เป็นไรฮะหมูหวานเราเอาอยู่ฮะ หมูหวานจะเริ่มใน ใน สาม สองหนึ่งไป เก็บในตัดฮะเก็บในตัดต้องโค้งอย่าชนอย่าชนท่องไว้อย่าชนไปแล้วจ้า ไปแล้วไปก่อนนะจ้า มีขวามีขวามือไปกับผมครับคุณผู้ชมไปไม่ได้ โอ้ โดนแซงไปแล้วไปไม่เป็นน่ะทางนั้นน่ะ โอ้ไม่งั้นได้ดีดีดีดวงดวงดีเลยเนี่ย โอ้โห เสียในตัดเสียระบบ ชนไปหมด ตรงนี้เลี้ยวขวาฮะคุณผู้ชมฮะไปกับผมฮะตู้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอีกทีนึงขวาตรงฮะตรงยาวๆฮะตรงนี้ลากยาวๆไปฮะ ต้องเก็บในตัดไปด้วยฮะต้องเลี้ยวไปด้วยฮะคุณผู้ชมฮะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เทคนิคนี้เก็บไปใช้ได้ฮะ โอ้ชนไปอีกหนึ่งที ไม่เป็นไรฮะยังได้อยู่ฮะยังยังอืชนไปอีกทีหนึ่ง ตันตันจัดจัดกะจะเลี้ยวขวาตรงนั้นซะหน่อย จะจะไปทางลงทางลัดซะหน่อยโอ้โหจบแล้ว ไม่เป็นไรฮะยังได้อยู่ฮะยังนำอยู่ฮะยังนำอยู่ฮะยังไปอยู่ เลี้ยวขวาอือหืออือหืออือหือชนเก็บหมดชนหมดมีอะไรโอ้ ทำไมมันชนโอ้ยไม่มันชนอย่างนี้วะ ขอใช้สมาธิใช้สมาธิใช้สมาธิได้แล้วจ้ะไปยาวๆไปฮะยาวๆไปฮะ รอบสุดท้ายครับผมรอบสุดท้ายเลี้ยวขวาตรงนี้ต้องเก็บมุมอย่างนี้เก็บมุมสวยจัดจัดสวยจัดจัดขอเทอร์โบหน่อยขอบคุณครับไปยาวๆไปยาวๆไปยาวไปซ้ายขวาโอ้โหกะจะไปทางขวาที่หนึ่งอืมไม่เคยจะไปทางลัดไม่เคยจะได้ไปทางลัดสักทีโอ้ชนอีกแล้วชนอีกแล้วทำไมรถมันอืดๆวะทำไมรถมันอืดอืดๆเลี้ยวขวาฮะเลี้ยวขวาตรงๆตรงๆเทอร์โบมายังเทอร์โบมาช้าจัง มาแล้วจ้าเทอร์โบมาแล้วจ้ามาช้าแต่มานะไปแล้วไปแล้วยาวๆไปซ้ายฮะซ้ายแล้วก็ขวาตรงนี้ขวาขวาเทอร์ติดติดติดไปหมดติดซ้ายอือยาวไปฮะยาวไปขวาฮะขวาขวายาวๆเทอร์โบไปด้วยครับเทอร์โบไปด้วยครับ เย้ สถิติใหม่ สองนาทีสิบเจ็ดวิ ไม่เห็นฝุ่นเนี่ยคนที่สองกำลังจะมาไม่ทันด้วย ดีไปหกสิบเจ็ดครั้งครับผม แจมจะจัดชนะอยู่คนเดียว ไม่ทันเข้าเส้นชัยสักคน ว้า กดไลค์ให้ทุกคนเนี่ย ทำให้หมูหวานเก่งงี้มา แค่นี้แหละครับมาส่งทุกคน ไปถึงฝั่งฝันแค่นี้มาเล่นกันได้นะมาเล่นด้วยกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ ถ้าถ้าชอบก็อยากกด อยากกดอยากกดอะไรล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ